ได้เวลาทำกิจกรรมยามสายแล้วครับ หม่ำซุปซุป อร่อยเลยใช่ไหมล่ะ ซุปโครงไก่ครับ โครงไก่ต้มไม่ปรุงรส มามีก็เข้าใจว่าต้มสัก 2 ชั่วโมงเนี่ย มันจะได้เป็นเขาเรียกว่า bone broth ใช่ไหมคะ แต่พอไปหาข้อมูลเพิ่ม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 อ่ะ คือ 2 ชั่วโมงอ่ะยังไม่ได้นะ 2 ชั่วโมงก็คือได้ซุปอย่างนี้แหละ แต่ว่า ประโยชน์อะไรต่างๆอ่ะที่ออกมาจากกระดูกเนี่ยมันยังไม่ออก เขาบอกต้องต้ม 12 ชั่วโมง แต่มันจะมีตัวช่วยคือหม้อเขาเรียกว่าอะไรหม้อแรงดันหม้อต้มแรงดันอะไรนี่แหละ ที่แบบว่ามันจะลดเวลาให้เหลือแบบ 6 ชั่วโมงหรือ 4 ชั่วโมงนี่แหละค่ะ มามีก็โอ้โห ไปดูแล้วต้องไปซื้อหม้อต้มอีก หรือถ้าต้ม 12 ชั่วโมงก็ไม่ไหวอะ หม้อต้มก็ไม่อยากใช้เงินก็เอองั้นไม่เอาละ ก็นี่แหละ เอาอย่างนี้แหละ <laughs> ซุปโครงไก่เนี่ย หม่ำซุปเสร็จแล้วก็ต้องพาเขาออกมาเดินเล่นเป็นรางวัลค่ะ ชอบเดินเล่นเป็นที่สุดชอบออกจากบ้านมากๆ <laughs> เดินเล่นเสร็จแล้วก็มานั่งหน้าบ้านเหมือนเดิมนะมามีให้นั่งอาบแดด คนจะได้สวยๆมามีไม่ได้อยากให้นั่งหรอกแต่เขาอยากนั่งเองอ่ะก็ได้อาบแดด 5 นาทีพอนะลูกแดดมันจัดดูเขาสิคะ นอนเลย ฮะ 11:40 แดดเปรี้ยง มีความสุขกับการนอนอาบแดดมากครับ มีความสุขกับลูกเหรอฮะ <laughs> ร้องแล้วทำไมร้องทำไมอยากเข้าแล้วเหรอลูกเหรออ๋ออยากเข้าแล้วเนี่ยเขาจะร้องเรียกยังไม่ถึง 5 นาทีเลยอยากเข้าแล้วโอเคเดี๋ยวมีถอดสายจูงให้ก่อน แล้วก็มานั่งใต้ท้องรถ ป้อมปราการของเขานี่ประจำเลยรูทีนของเขาเลยเนี่ย พออาบแดดครบแล้วเนี่ย ครบเวลา แต่ถ้าเกิดว่าร้อนมากก็ไม่ครบเวลาหรอก <laughs> แล้วก็มานี่นั่งคอยสอดส่องทำตัวเป็นยามประจำบ้าน เอ้ยน่ารักจังเลยหนูอ่ะ <laughs> โอเค จบกิจกรรมยามสายครับ